สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้พี่กุ้งพาเพื่อนๆมาเลือกซื้อของใช้แล้วก็เฟอร์นิเจอร์นะคะ ที่ร้านโยอิมิเซะสาขาที่ 2 นะคะ อยู่ที่ศรีราชา ซึ่งสาขา1พี่กุ้งพาไปเลือกกระถางที่อยู่ตรงเส้น พญาสัจจาที่พี่กุ้งบอกไว้เมื่อคลิปก่อนนะคะ คลิปนี้พี่กุ้งตามมาสาขา 2 ซึ่งเขาเพิ่งเปิดเป็นอย่างเป็นทางการที่นี่นะคะ เป็นวันแรกคือวันที่ 10 ตุลาคม 2564 เนาะวันนี้เปิดอย่างเป็นทางการเนี่ยข้างในมีอะไรบ้างเดี๋ยวพี่กุ้งพาไปชมค่ะ เข้าไปดูกันค่ะ นี่เด็กๆเขาก็มาดูไอ้นี่ด้วยของเล่น
มันแบบ
ได้แล้ว
แพนด้าแพนด้า เพื่อนๆแต่ตอนช่วงนี้ตอนเบบีแต่นั้นเรามีโตแล้วอ่ะ ตอนนี้ที่เบบี ไปดูสิ
กำลังไล่มา
เฮ้ย วัดเด วัดเด ไม่ได้ถ่ายเป็นมืออย่างนี้อ่ะ
อันนี้มุมนี้นะคะเขาจะจัด backdrop ไว้ สวยงามมาก background เขาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสวย นี่ สวยไหม อันนี้กระเป๋าตังค์เดี๋ยวเราก็หนีบกลับไม่ใช่ เพื่อนๆคะเราก็แวะถ่ายรูปในมุมนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่กุ้งพาเพื่อนๆไปดูมุมอื่นของ ร้านค้ากันค่ะ โอดินเลือกของเล่นใหญ่เลยโอดินรู้สึกว่าโอดินจะถูกใจของเล่นชิ้น เฟอร์นิเจอร์มือสองญี่ปุ่นเยอะมากเลยนะคะ
มองไม่ก่อนนะตัว
ไปไหนพี่มาหานี่วิ่งใส่แมสก่อนวิ่ง นี่คืออะไรคะลูกไหนโอดินอธิบายซิมันคืออะไรนะ
มันคือไม้ตีเนี่ยเขาจะเขียนตรงนี้นายเขียนตรงนี้อ่ะว่าทำแบบนี้ได้
ซึ่งข้างในนี้ก็จะมีถ้วยชามมีราคาบอกไว้อยู่แล้วสวยนะเป็นชุดกาแฟ ที่แปะไว้น่าจะเป็นราคาต่อชิ้นนะคะ แนววินเทจมากๆเลยนะคะเพื่อนๆพี่กุ้งชอบแนวนี้จัง โอ้สวยอะพ่อ หน่วย10 ร้อยพันหมื่น 12,000แต่สวยเนาะ สวยอะตรงนี้มันหายไปอันนึง อุ้ยข้างในก็หรูหราข้างในมันบุด้วยอะ ข้างในเขาบุด้วยเห็นไหมสวย โอ้สวย นี่น่าจะเป็นชุดนอน อ้าวมีเสื้อผ้าอยู่แล้ว ว้าวเขาจัดไว้น่ารักเนาะ นี่ <laughs> มีเสื้อผ้า แชร์มานึกถึงตัวนี้เลยค่ะสวยมากเซตนี้สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ วินเทจอะสวยอะถ้าใครต้องการตกแต่งบ้านแนววินเทจที่กุ้งแนะนำมานะคะ ซูมไปราคาได้ไหมคะพ่อ <laughs> ค่าเหรอได้อะไรมั่งไม่รู้ตัวละใช่ไหม
เนี่ยทั้งเซตเลย
ทั้งเซตเนี่ยเหรอ
โอมเลย
อันนี้น่าจะเป็นโต๊ะกลางต่างหากเนาะ
อืม
โต๊ะกลาง15,000นี่ได้ตัวนี้ด้วย ซึ่งโอ้โหถูกใจอ่ะชอบ พ่อมาดูจานนี้พ่อน่าจะชอบ พ่อเห็นไหม คล้ายๆไอ้เรื่องนั้นน่ะ นี่พ่อแม่ว่าพ่อน่าจะชอบจานชุดนี้
ดราก้อนบอล
<laughs> กับอันนี้นี่มัน สวยน่ารักอ่ะใครที่ชอบเนาะน่าจะมาเก็บไว้อ่ะ ชอบเลยใช่ไหมไอ้ตัวนี้มันคล้ายอะไรไหม เรื่องลูฟี่อ่ะ จริงๆแม่อยากได้จานใบใหญ่ไปสำหรับไป นี่ค่ะ กินโชว์ <laughs> เดี๋ยวกำลังดูก่อนว่าเพราะอันนี้มันจะเป็นแบบนี้เยอะ อยากได้ ไม่รู้อย่างนี้เท่าไหร่แต่งี้น่ารักเนาะมันมีอันนี้ที่แบบน่ารัก เพื่อนๆคะพี่กุ้งเจอโหลที่จะเอาไว้ใช้หมัก คอมบูชา เดี๋ยวถามราคาว่าเท่าไหร่ จริงๆตัวคอมบูชาเราไม่จำเป็นต้องใช้ฝาก็ได้ค่ะเพราะว่าเราจะต้องเปิดอากาศให้เขาออกหายใจได้เนาะแต่แบบมันมีหูหิ้วด้วยมันเท่อะ หิ้วได้ เดี๋ยวถามราคา กาน้ำทรงวินเทจอีกแล้วนะสไตล์พี่จื้อ ใหญ่มาก สวยอะ นี่นะคะในส่วนของ สาขานี้นะคะ ชามที่สำหรับเขาเรียกนะถ้วยดิถ้วยเซรามิกสำหรับจะใช้เป็นกระถางต้นไม้ก็มีให้เลือกเยอะมากเลยดูดิน่ารักไหมพ่อ อันนี้นะคะ วิธีการเจาะพี่กุ้งก็บอกไปแล้วเนาะเนี่ยเราทรงสูงเราก็ปลูกแคคตัสได้นะคะทรงสูง ถ้ามีเป็นเซตก็มีเห็นไหมอยากให้มันเหมือนกันก็มี ข้างล่างก็มีนะพ่อดูสิ ซึ่งตรงนี้เขาจะขายเป็นชิ้นนะคะขายเป็นชิ้น น่ารักพ่อเอาไว้ใส่สปาเกตตี้โอโป จริงๆเป็นชามอะไรชามซุปใช่ไหม นี่อาจารย์ใหญ่ๆได้แล้ว พี่กำลังหาจานไว้ไปกินโชว์นะ นี่เลือกดูพ่อ ใส่เป็นชิ้น หรือแบบนี้ดีอะบ๊า อันนี้มันก็จะมีก้นหน่อยหนักมากเลย มีก้นหน่อย กินก็จะใส่ได้เยอะหน่อย ตอนนี้เนี่ยส่วนจานอย่างเงี้ยเราไปทำเป็นอะไรรู้ไหม ที่มันเป็นอย่างเงี้ยเราไปทำเป็นที่จานรองกระถาง สมมติอันนี้เป็นกระถางใช่ไหมคะเราก็จะเลือกแบบเนี้ยพยายามเลือกมันแมทกันนะคะก็จะเป็นที่รอง กระถางอะไรอย่างเงี้ย พ่อให้เลือกระหว่างอันนี้กับอันนี้ อันไหนดีอันไหนสวยกว่ากัน อันนี้ผ่านการใช้งานค่อนข้างเยอะแล้ว ถูกใจอันนี้ อันนี้มันทำคล้ายๆแนววินเทจอะ น่ารักไหมอันนี้น่ารัก หรือจะเอาไซส์นี้ ร้านมือสองญี่ปุ่นนะคะโยอิมิเซะสาขา2ที่ศรีราชานะคะพี่กุ้งก็ได้ ชามสำหรับกินโชว์2ใบนี้นะ <laughs> ตัวนี้มัน สวยแหละสำหรับพี่อะนะที่เอาไว้ ใส่กินโชว์แล้วก็ได้แค่2ใบนี้เท่านั้นแล้วก็วันนี้พามาชมบรรยากาศร้านนะคะแล้วก็สินค้าที่นี่นะคะว่ามีอะไรบ้าง ใครอยู่ในละแวกนี้นะคะต้องการเฟอร์นิเจอร์มือสองคุณภาพดีๆนะคะแล้วก็ของใช้ในบ้านแล้วก็รวมถึงของเล่นแล้วก็มีจุดเช็คอินให้ถ่ายรูปน่ารักน่ารักค่ะก็เชิญมาที่นี่นะคะโยอิมิเซะสาขา2ศรีราชาค่ะแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ